กระบะรับส่งคนงานขับข้ามทางรถไฟสาวเมียนมาตกใจเห็นรถไฟมาพอดีกระโดดหนี ลงจากรถถูกรถไฟทับเสียชีวิตที่จังหวัดสมุทรสาครด้านตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดสาเหตุที่แท้จริง เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกสุรพลวิชิตรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครรับแจ้งอุบัติเหตุรถไฟชนคนเสียชีวิตบริเวณโรงมิตรซอยหนึ่งถนนเดิมบางตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร ที่เกิดเหตุพบศพนางสาวเพียวเพียวสัญชาติเมียนมาอายุ ยี่สิบแปด ปีนอนเสียชีวิตคารางรถไฟสภาพศพสวมชุดคนงานสีฟ้านอนหงาย โดยช่วงล่างขาดครึ่งท่อนโดยใกล้กันพบรถกระบะรับส่งคนงานยี่ห้อโตโยต้า และยี่ห้ออีซูซุทะเบียนลำปางจอดอยู่ริมทาง จากการสอบถามนายประโมทพนักงานบนขบวนรถบอกว่ารถไฟเที่ยวนี้เป็นขบวน สี่สามสี่ หนึ่ง ออกจากวงเวียนใหญ่ เวลา เจ็ดจุดสี่ศูนย์ จะเข้าสถานีมหาชัยเวลา แปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีแต่มาเกิดอุบัติเหตุก่อนจะเข้าสถานีส่วนสาเหตุตนไม่ทราบด้านนายคมสันอายุ สี่สิบสาม ปีคนขับรถส่งคนงานบอกว่าตนรับคนงานโรงถ้วยแถวพันท้ายนรสิงห์อเมืองสมุทรสาครมาประมาณ เจ็ดถึงสิบ คน เพื่อมาส่งที่หอพักบริเวณใกล้ที่เกิดเหตุตนขับรถมา และพอดีมันมีเสียงแตรปรีดรถของตนก็ข้ามมาแล้ว และตนก็ได้ยินเสียงลูกน้องเออาอะไรไม่รู้ซึ่งเสียงแตรอยู่ด้านหลังแต่รถตนผ่านไปแล้วจึงไม่รู้คืออะไรลงรถอีกทีก็มาเห็นแบบนี้ ทางด้านญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่ารถกระบะจะข้ามไปฝั่งตรงข้ามแต่รถไฟมาพอดีผู้ตายตกใจได้กระโดดลงจากรถกระบะลงมารถไฟเลยชนจนเสียชีวิต ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง พร้อมได้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิการกุศลสาครนำศพส่งโรงพยาบาลสมุทรสาคร และจะติดต่อญาติมารับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป